สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ เมื่อปีที่แล้วขณะที่กำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสงครามระหว่างอาร์เมเนียกับอาเซอร์ไบจานที่เรียกว่าสงครามโดรน ก็ได้เจอหนังเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีสุดล้ำที่ใช้ในสงครามสมัยใหม่ น่าสนใจและสนุกมากค่ะ วันนี้วันสบายๆมาพักผ่อนดูหนังกันค่ะ เนื่องจากเป็นหนังสั้นที่ฉายในปี สองพันสิบสอง เลยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ เผื่อใครที่สนใจอยากดูแบบเต็มก็เข้าไปรับชมกันได้ค่ะ ณ เขตทหารเซลาบีน ประเทศรัสเซีย รถคันหนึ่งกำลังวิ่งเข้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งห้ามรถภายนอกเข้า
Быстрее нельзя?
Не по этим гребаным дорогам. Ты откуда? Ты же не местный.
Я тебе плачу, чтобы машину вел, не болтал.
ชายคนนี้มีท่าทีประหม่าเล็กน้อยและพยายามเลี่ยงที่จะตอบคำถาม ทหารในชุดพรางตัวกำลังซุ่มดูรถจี๊ปที่ขับเข้าสู่เขตทหาร เขาได้ส่งข้อความและข้อความก็ได้มาถึงชายคนนี้แล้ว
Долго еще?
Да вон, за холмами.
ทันใดนั้นรถทหารก็ขับเข้ามาขวางเพื่อทำการตรวจ ทหารเริ่มเข้ามาสอบถามว่าขนอะไรมา
Дмитрий, ты чего сегодня нам привез?
Братва, все та же каша.
ชายลึกลับค่อยๆดึงปืนออกมาแล้วก็เฝ้าดูเหตุการณ์
А ну с машины, Дмитрий! Это кто?
Это Лев, мой двоюродный брат.
И почему о нем не говорил? Ну-ка посмотрим, что у тебя в багажнике. Ну ты, сиди в машине, руками дергай. Давай.
เมื่อคนขับรถเปิดประตู
Открывай.
ทันทีที่ประตูถูกเปิดออกกระสุนปืนยิงออกมาจากด้านในและทหารที่เหลือก็ถูกฆ่า
Не стреляйте! Не стреляйте! Не что вы!
Так, голубчик, или ты садишься за руль, или я.
พวกเขาได้เดินทางต่อ โดยแวะรับทหารที่ซุ่มสอดแนมเข้าร่วมเดินทางด้วย พวกเขาเป็นสายลับชั้นยอดของหน่วยบัญชาการปฏิบัติการพิเศษของสหรัฐ
Sir.
Bring it in, boys.
ภารกิจของการมาที่นี่คือเพื่อหยุดการค้าอาวุธ
The military base was decommissioned last year, but Sokolov is still the C O.
ระหว่างโซโคลอฟและเชฟ เซนโกและในขณะ เดียวกันก็กำจัดพวกมัน
That's our boy.
Wait a minute. There were three S U Vs.
Advance party is clearing. Shevchenko is hanging back.
หน่วยคอมมานโดส่งโดรนออกไปตรวจสอบพื้นที่ก่อน เมื่อได้ข้อมูลจากโดรนแล้วเขาก็แยกย้ายไปประจำจุดที่วางเอาไว้ หน่วยซุ่มยิงขึ้นไปด้านบนเพื่อหาทำเล ขณะนี้กำลังใช้โดรนตรวจหาเป้าหมาย
Heads up.
โดรนสอดแนมกำลังหาตำแหน่งของโซคอลอฟ เมื่อกัปตันเช็คตำแหน่งของผู้คุมที่อยู่ด้านบนและส่งสัญญาณเขาก็สวมเสื้อคลุมล่องหน
Иди на месте.
Target inbound. thirty seconds.
Copy.
Это Борис?
Да.
Давай, тащи.
เมื่อเชฟเชนโกมาถึงเทอร์รี่เคก็เริ่มเคลื่อนตัวด้วยเสื้อคลุมล่องหน
Go. Clear to engage.
Sick 'em boy.
ชาร์กใช้โดรนกำจัดผู้คุมด้านบน ส่วนกัปตันก็กำจัดส่วนที่เหลือ
Okay, talk to me.
You got eyes on Sokolov?
Check. Shevchenko. Negative.
แล้วรถไฟบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ก็มาถึง
What the hell is that?
I don't know what the hell they're doing.
Уже идет.
Он уже идет.
ขณะนี้เชฟเชน
Tangiers worked out very
โกนั่งอยู่ในรถเพื่อรอคำ สั่งใครบางคน
Everyone thinks it was the government. No one trusts anyone anymore. My assets are in place. I need the package.
Уже идет.
Он идет или нет?
Да.
Все, контракт отменяется, понимаешь? Отменяется! Забери все обратно! Забери обратно!
Подожди! Подожди ты!
เมื่อเชฟเชนโกมาช้าโซโคลอฟก็เริ่มชักจะโมโห
The city has already been chosen. You have ten minutes before we clean the entire area. Get what I want.
I always do.
และแล้วเชฟเชนโกก็ออกมาและเริ่มเปิดฉากการขาย
Shevchenko. Fuck it. No shot.
Покажи мне мои деньги.
Вот они, твои деньги. Купи себе армию, генерал.
У меня уже есть армия. Открывай.
ไม่ต้องห่วง เมื่อตู้คอนเทนเนอร์ถูกปลดออก ระบบเครื่องเสียงรบกวนก็จะเริ่มทำงาน
Cut, cut, Mike. Cut it now.
Something's down there. I got acoustic interference. There's something jamming the whole signal source.
Strong as hell, whatever it is.
Let's go take a peek.
Here we go. Holy shit.
มีหัวรบนิวเคลียร์ทั้งหมด หก ลูกอยู่ในนั้น
Okay, let's get it on.
เมื่อสัญญาณเริ่มการโจมตี เชฟเชนโกก็ถูกโดรนยิงเป็นคนแรก โซโคลอฟถูกฆ่าด้วยคนของเชฟเชนโก
Stay put. Neutralize the area. We gotta get to that weapon. Two in the S U V. Your call.
Так ты! Бросай оружие! Бросай оружие!
เป้าหมายถูกกำจัดหมดแล้ว แต่กัปตันก็ยังต้องการให้ปลดหัวรบนิวเคลียร์
Pepper, keep an eye on the north gate.
ชาร์คถูกให้ทำหน้าที่ปลดหัวรบระเบิด และเพปเปอร์เป็นผู้คุมการทางด้านทิศเหนือ
You ever done this before?
Sure.
Кучкой, кучкой собирайтесь! На колени! Кто еще? Кто еще не вылез?
และทันใดนั้นเพปเปอร์ก็เห็นทหารที่ใส่เสื้อคลุมล่องหน
There's something up there.
Get back!
Holy shit!
What the fuck is that?
Gotta get this thing away from the nuke.
Chuck.
That's one. Five more to go.
I got nine, ten new inbound. Cloaked and loaded. They got flankers.
Stay on that weapon. Pepper, cover him. Roger that.
ตอนนี้โดรนกำลังตรวจสอบที่มาของหุ่นยนต์แต่ไม่พบข้อมูล ขณะที่เพปเปอร์โยนระเบิด อี เอ็ม พี เพื่อเปิดเผยตำแหน่งของศัตรู อย่างไรก็ตามการโจมตีหุ่นยนต์ก็ไม่ได้ผลเนื่องจากระบบป้องกันของหุ่นยนต์
This thing is slow. Once it locks you, head south.
กัปตันให้เทอร์ดี้เคไปล่อหุ่นยนต์
Hey, boss! This thing ain't so slow!
เมื่อความเร็วของหุ่นยนต์เร็วเกินคาด กัปตันจึงตัดสินใจใช้รถหุ้มเกราะ
Reloading! thirty K, get that thing to the canal! I'm trying!
เทอร์ดี้เคกำลังวิ่งสุดชีวิตไปยังคลอง
Where the fuck are you, Chief?
กัปตันก็กำลังตามเข้าไปอย่างสุดความสามารถด้วยรถหุ้มเกราะ
God damn it, where are you? Yay! How much longer? God damn it! Two left!
ทันใดนั้นชักก็ถูกยิง
Truck is down.
What? Chuck is down. You know what to do.
ทัฟเฟอร์ต้องจุดชนวนระเบิดบนศพของชักตามกฎ
Sorry, pal.
ขณะที่หุ่นยนต์กำลังจะยิงเทอร์ดี้เค รถหุ้มเกราะก็พุ่งชนหุ่นยนต์เข้าทันที
I'm at the rendezvous point. We got them all.
และแล้วพวกเขาก็เอาชนะศัตรูและมารวมกันที่จุดนัดพบ ในขณะที่พวกเขากำลังจะไปปลดหัวรบระเบิด ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ก็ปรากฏขึ้นและยกตู้คอนเทนเนอร์นั้นไป หนังสั้นเรื่องนี้ฉายในปี สองพันสิบสอง โดยสร้างบนพื้นฐานของเกมที่ชื่อว่า Ghost Recon อาวุธที่ใช้ในเรื่องนี้มีพื้นฐานมาจากระบบเครื่องช่วยรบของกองทัพบก โดยกองทัพสหรัฐสำหรับการทำสงครามยุคใหม่ ตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ